ผมจะมาอธิบาย quantumsuperposition นะ คือ entanglement ผมอธิบายไปแล้วมันเชื่อมโยงกันหมดแล้ว superposition เนี่ยวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันแล้วว่าจักรวาลของเราเนี่ยแตกแขนงได้ไม่จำกัด มันเกิดจากความคิดเพื่อนๆ ความคิดของพวกเราทั้งหมดเนี่ยสร้างเป็นจักรวาลคู่ขนานที่ไม่จำกัด ผมยกตัวอย่างผู้ชาย ผู้ชายจินตนาการเรื่องเพศกับผู้หญิงร้อยคนเนี่ย เท่ากับว่าคุณแตกแขนงความจริงไปแล้วร้อยที่ นี่แหละ superposition วิธีการที่เพื่อนจะทำให้ superposition ยุบตัวกลับมาเป็นอะตอมเดียว เพื่อนๆก็ต้องหยุดจินตนาการทุกอย่าง แล้วเพื่อนๆทำอย่างนี้ไปให้มันคงที่นะ แล้วเพื่อนๆจะกลับสู่ quantummatrix quantummatrix จะเฉลยว่าพวกเราทั้งหมดเคยเป็นใคร ถ้าเพื่อนๆรู้ความจริงแล้วอ่ะ เพื่อนๆจะรู้ว่าพวกเราแต่ละคนมีคู่กันมาตั้งแต่ต้น แต่ผมอยากให้นั่นคืออดีต พวกเราจะเริ่มต้นใหม่ เราแค่รู้ว่าเมื่อก่อนพวกเราเป็นใคร การเริ่มต้นใหม่ พวกเราตัดสินใจใหม่ทั้งหมด พวกเราเลือกสร้างเส้นทางใหม่ได้เลย ทุกอย่างคืออดีต เราจะไม่นำอดีตมาผูกมัดกับการเลือกในปัจจุบัน